ทุกคนมาหัวหินเราจะไปเขาไปวัดหรือจะไปทะเลดีทุกคนไป เรามาลุ้นกัน นี่ฮะทุกคน ไปไหนจะต้องแบบว่าวางแผนเพราะว่าหัวหินเนี่ยเรามาเราต้องไปทะเลถูกปะแต่บังเอิญมีวัดดังวัดเขาต้นงิ้ววัดวงเอ่อคีรีวงศารามดังๆปังๆ อุ้ยวัดเยอะรวมถึงตลาดฉัตรชัยยังไม่ได้ไปเลยนี่มีเวลาอีกหนึ่งคืนทำยังไงดีที่จะถ่ายทะเลให้ได้มากที่สุดเพราะมาหัวหินเนี่ยเมื่อวานเราไปหาดทรายน้อยมาทางไปอุทยานราชภัฏสวยมากไม่อยากจะบอกว่าหาดเนี่ยสวยแล้วก็คลื่นสวยขึ้นใหญ่กว่าที่หาดหัวหินซึ่งหาดหัวหินจะสวยกว้างใหญ่ไพศาลและไปที่นั่นปั๊บเธอเอ้ยคู่แข่งของหาดหัวหินเลยเป็น hidden gem ทุกคนดูสิสวยมาก ทุกคนเรามาโผล่ที่ทางรถไฟถ้าไปทางที่ลงใต้นี่สะพานรถไฟความเร็วสูงเขายังสร้างไม่เสร็จสถานีรถไฟฟ้าหัวหินได้ชื่อว่าสวยที่สุดของประเทศจริงๆทุกคนเรากำลังขับลงทะเลนะฮะไปทางหัวหินเก้าสิบแปดก็ได้แปดสิบ เอ่อ เก้าสิบสี่แล้วก็หัวหินแปดสิบแปดก็ได้ทะลุถึงกันหมดแต่ถ้าเกิดใครจะไปตลาดฉัตรชัยทุกคนเราจะต้องไปหัวหินซอยเจ็ดสิบสอง ตลาดฉัตรชัยซึ่งเป็นตลาดในสมัยรัชกาลที่เจ็ดสร้างในปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกทุกท่านทุกคนเราตื่นเต้นมากรู้จะไปไหนดีวันนี้จะไปเอ่อวัดเขาต้นงิ้วหรือจะไปขึ้นเขาหินเหล็กไฟเอาเป็นว่าเอาทะเลไว้ก่อนทุกคนนะฮะเพราะว่าเรามัวแต่นู่นนี่นั่นหาของกินอร่อยแซ่บๆเพลิดเพลินสำเริญสุขอยู่กับโรงแรมสวยๆอย่าง Pearl Villa Pearl at หัวหินนี่ฮะเลี้ยวซ้ายก็ไปก็ถึง Pearl แล้วทุกคนนี่ฮะ Pearl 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 นะฮะเห็นไหม นี่ทุกคนแล้วก็ลงไปนั่นก็นี่ฮะ Morning Bread ที่เรามาเมื่อวานเห็นไหมทุกคนสะดวกสบายมากแล้วเรากำลังจะเอ่อกำลังจะไปหาดลงไปเลยฮะหัวหินเจ็ดสิบห้าเนี่ยข้ามถนนไปลงถึงหาดเลยทุกคน ทะเลสวยมากไปเดี๋ยวเราไปกันนะฮะทุกคน ทุกคนหัวหินเก้าสิบสี่นั่นหัวหินเจ็ดสิบมาเห็นไหมทะเลเนี่ยทะเลทะเลเนี่ยแต่เราเข้าไปแล้วเคยคลิปก่อนๆเราเคยถ่ายมุมนี้แล้วทะเลตรงนี้เราถ่ายหมดแล้วเดี๋ยวเราจะหาทางมันจะเป็นซอยซอยเข้าไปอย่างนี้ได้ถึงทะเลหมดเลยฮะไปทางนี้ก็ไปเขาตะเกียบได้ทุกคนแล้วก็มันจะมีซอยลงทะเลอย่างนี้หมดเลยทุกท่านไม่ไกลจากเพอร์วิลล่าเห็นไหมไม่ไกลจากขวัญชนกวิวด้วยทุกคนนี่คือโรงงานช็อกโกแลตนะฮะ Factory เราลองเข้าซอยนี้นะแต่ไม่ใช่หมายว่าทุกซอยจะเข้าได้นะแต่มันทะเลหมดเลยทุกคนแต่ตรงซอยเจ็ดสิบห้าซึ่งกับเยื้องกับตรงข้ามกับหัวหินเก้าสิบสี่ลงทะเลได้มากเพราะเป็น Public Beach ทุกคนแต่ตรงนี้เราต้องดูด้วยว่ามันไปถึงไหนเผื่อผ่านบ้านเขาก็ไม่ได้ถูกไหมฮะ ว้ายตายแล้วทุกคนเข้ามาที่หัวหินหกสิบห้าถึงตรงนี้ที่เราเคยมาจำได้ไหมในคลิปที่แล้วเลี้ยวขวาไปลงหาดทุกคนเลี้ยวซ้ายไปสถานีรถไฟโผนกิ่งเพชรอยู่ตรงนั้นทุกคนว้ายทำไมมันเป็นทางลัดที่เราแบบว่านี่ฮะที่เราลงมาจำได้ไหม เนี่ยเราลงหาดตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะไหนๆก็ไหนอู้ตายหัวหินหกห้าทางลัดค่ะเรามัวแต่ขับเส้นตรงทุกคนเส้นตรงจากหัวหินเก้าสี่แล้วก็ข้ามฝั่งก็จะเป็นหัวหินเจ็ดห้าลงชายหาดสวยตรงนี้จะเป็นชายหาดที่ถ้าเกิดเรากลับหลังหันเดินตรงไปก็เป็นรถไฟที่สวยที่สุดไงหัวหินไงแล้วก็มีผลกิ่งเพชรยืนอยู่ตรงนั้นเป็นแชมป์โลกคนแรกของประเทศไทยย้ำอีกทีหนึ่งนี่ฮะบรรยากาศสดๆเราก็ไม่นึกนะฮะว่าทางมันมาทะลุถึงกันได้ขนาดนี้เดี๋ยวลงทะเลนี่ถ้าขับไปไม่หยุดนะพุ่งลงทะเลแล้วทุกคน ว้ายเลิศมากทุกคนตกลงตลาดฉัตรชัยอยู่ที่หัวหินเจ็ดสิบสองเองทุกคน เป็นตลาดเก่าเป็นแบบบรรยากาศเขาบอกว่าดีเลิศมากแต่เรายังนึกภาพเอาบางคนก็ search หาเอาแล้วนะฮะว่าตรงนี้เป็นยังไงไปไหนวัดอยู่ตรงไหนวัดเขาต้นงิ้วอะไรมีพระนอนสวยยังไงแต่ที่แน่ๆคือในเมื่อเรามาหัวหินเราต้องถ่ายรูปทะเลเยอะๆเพราะที่นี่คืบก็ทะเลศอกก็ทะเลจริงๆจ้ะทุกคนจ้านี่ไงเห็นไหมทะเลเห็นแล้วยังทุกคน นะครับใครไปวัดเขาตะเกียบนะฮะเขาตะเกียบก็สวยไปกินอาหารทะเลที่นั่นแต่ถ้าพักแนะนำให้พักนี่เลยฮะ หัวหินเก้าสี่ Pearl Villa Pearl at หัวหินขวัญชนกวิวฮะทุกคนเดินถึงกันหมดเลยนี่ฮะทะเลเห็นยัง นี่ฮะเราขับรถลงมาทุกคนนี่รถโรงแรมนะครับทุกคนนี่ทะเลหัวหินทุกคนแต่มีตรงนี้เราชอบตรงนี้มากเลยเมื่อกี้เราบอกว่ารถไฟถูกไหมนี่ฮะเราลงมารถไฟลงมาก็จะเป็นจามจุรียักษ์ สถานีรถไฟหัวหินตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เราก็จะเจอพระพลาจตุรมุขใช่ไหมฮะที่สวยๆของในหลวงรหกรเก้าตรงนี้ทุกคน แล้วก็อนุสาวรีย์ผลกิ่งเพชรขับลงมาก็จะเนี่ยทะเลทุกคน ทะเลแล้วก็ศาล มีศาลเจ้าแม่ทับทิมตลาดสิบห้าจะเป็นตลาดฉัตรชัยอยู่ตรงนี้ฮะอยู่เส้นทางรถไฟ ตลาดเจ็ดโค้ง นะบ้านเก่าเล่าเรื่องเมืองหัวหินบ้านแนบเคหาดอยู่ตรงไหนทุกคน แนบเคหาดนี่อยู่ตรงนี้ นะครับ มีศูนย์โอทงโอท็อป วัดหัวหินจะอยู่ตรงไหนนี่วัดหัวหินน่าไปทุกคน นะครับเดี๋ยวเราไปวัดหัวหินก่อน นะแล้วก็ชายหาดหัวหินที่เราลงมาตรงนี้ฮะเราลงมานี่อยู่ตรงนี้ฮะ นะอยู่ตรงนี้ทุกคน สวนสาธารณะผลกิ่งเพชรอยู่ตรงนี้เห็นไหมทุกคนนี่หาดหัวหิน อ๋อร่มเขาเก็บหมดแล้วเขาจะวางเต็มเลยฮะวันก่อนมาจนดูรู้สึกเหมือนบางแสนไปเลยทุกคนแต่นี้เขาเก็บเรียบร้อยทุกคนครับ นี่คือหาดหัวหินในตอนเช้าแบบนี้ สวยมากทุกคนจะเป็นโขดหิน นะฮะ แต่ถ้าตอนเย็นน้ำจะขึ้นทุกคนนะฮะน้ำจะขึ้นนะครับ แต่เดินไปตรงนู้นไง หัวหินเจ็ดห้าแล้วข้ามฝั่งไปก็เป็นหัวหินเก้าสี่ไปเพอร์วิลล่าจำได้ไหมที่เราลงมาแต่ว่าเราขับเลยมาเข้าซอยหกห้าแล้วมาทะลุตรงนี้เฉยเลยไม่รู้มาก่อนนะมันทะลุถึงกันอย่างง่ายดายจริงๆทุกคนจ๋า นี่คือหัวหินตรงแหล่งที่มีโขดหินตรงหาดตรงที่รถไฟเดินลงมานะรถไฟอยู่ตรงนู้นนะฮะเดินลงมาแต่ถ้าเกิดชายหาดที่เป็นทรายทรายทรายก็ต้องไปจุด เอ่อหัวหินเจ็ดสิบห้า ตรงนั้นแหละจะเป็นชายหาดที่แบบ ยาวๆสวยๆคลื่นเยอะๆแต่ถ้าเป็นโขดหินมาตรงนี้ไม่ผิดหวังอะใครชอบโขดหินนะครับ น่าจะมีอนุสาวรีย์นางเงือกเนาะ ตอนเช้าๆแดดจะเริ่มแรงนะครับ เห็นไหมฮะทรายจะขาวหัวหินไม่สิ้นมนต์ขลัง นึกถึงเพลงสุเทพใช่ไหมหัวหินสิ้นรักแอ่ง หัวหินไม่ได้มีแค่ทรายยังอะไรยังมีทรายเป็นเพลงเพราะมากสมัยก่อน อยากให้ทุกคนมาหัวหินนะครับดูที่สวยมากตรงนู้นจะเป็นแหล่งเล่นน้ำคนจะเยอะหาดทรายจะกว้างแล้วก็นกน้ำเยอะเลยค่ะเห็นเห็นเขาเรียกว่าอะไรปลาก็เยอะแต่ถ้าใครชอบหาดทรายน้อยไม่ผิดหวังค่ะหาดทรายน้อยจะอยู่เลยอุทยานราชภัฏไปสวยมากสวยจริงๆสวยสวยสวยคลื่นจะใหญ่แล้วก็ลงในคลิปที่แล้วนะทุกคนหาดูได้เลยทุกคนจะทุกคนจะหลงรักเลยว่าหาดหัวหินไม่ได้มีแค่ในตัวเมืองหัวหินตรงแถวแถวสถานีรถไฟแล้วก็ยาวไปถึงนะฮะประมาณยี่สิบกิโลเมตรเลยนะฮะจริงๆแล้วความยาวของหาดหัวหินเนี่ยนะครับ เราพูดอะไรไปบางทีเราก็นึกว่าอยู่ในโลกคนเดียวคนก็หันมามอง เขาเรียกว่าเขาก็อยากรู้ไงว่าเราพูดอะไรอะไรประมาณอย่างนี้พูดอยู่ได้เราก็เอาสิ่งดีๆมาฝากไง ถูกปะ ทะเลสวยๆคลื่นลมขาวๆทะเลสวยๆเข้ากันได้ดี นึกถึงเพลงหาดทรายสายลมสองเราฟากฟ้าทะเลฝันแล้วก็เพลงทะเลสวยๆทรายขาวๆของพี่ตู่นันทิดาแก้วบัวสายทุกคนนี่เขาลงไปงมหอยนะครับทุกคน เมมจะเต็มอีกแล้วนั่งลบเมมกันเชื่อไหมมาหัวหินน่ะโอ้โหมีเวลาใช้ทุกวินาทีมีค่ามากนั่งลบเมมโพสต์ถ่ายออกไปนั่นไปนี่เอาแต่ของดีๆมาฝากเห็นไหมฮะฉะนั้นไม่ดีจะไม่ได้ออกช่องนี้แน่นอนทุกคนครับนี่สวยงามมากบรรยากาศ เช้าๆนี้ที่หัวหินเราจะได้เห็นสถานีรถไฟที่สวยที่สุดนะฮะทะเลชายหาดที่สวยที่สุดและเมื่อวานเราไปค้นพบที่สวยต้องบอกว่าสวยกว่า ที่นี่ด้วยซ้ำนะฮะต้องพูดอย่างนี้แต่ก็อยู่หัวหินเหมือนกันนะฮะไม่แย่งกันนะจ๊ะแล้วก็เจอโรงแรมที่ดีที่สุดนะฮะสามโรงแรมเลยทุกคนจ๋าเป็นสามพี่น้องเลยทุกคนจัดอันดับ เท่าเทียมกันเลยบริการหลากหลายแตกต่างกันออกไปตามสไตล์เป็นเพอร์วิลล่าหรือจะเป็นเพอร์แอทหัวหินหรือจะเป็นขวัญชนกวิวที่อยู่แถวแถวตลาดบ้านคุณพ่ออุ้ยแหล่งกินตอนค่ำๆนะคนตรึมเลยทุกคนอยากไปวัดหัวหินแล้วว่ะทุกคน ส่วนวัดเขาต้นงิ้วเราอาจจะไม่ได้ไปนะทุกคนพระพุทธไสยญาติสวยมากแต่ให้ให้ทุกคนคิดถึงนะ นะฮะว่ามาหัวหินต้องมีเวลามากกว่านี้ฮะทุกคนจะไม่ใช่แบบบางคนไปเช้าเย็นกลับอย่างนั้นอย่างนี้แหม หัวหินเขาไม่ได้มีน้อยนิดเขามีอะไรอีกเยอะแยะฮะนะฮะนั่งอยู่ในโรงแรมก็เป็นวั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 นไม่อยากจะไปไหนแล้วเพราะสวยมากโรงแรมโดยเฉพาะบลูวิลล่าบลูแอทหัวหินนะทะเลสระว่ายน้ำแบบยกทะเลไปอยู่หน้าห้องเลยทุกคนจ๋าดูสิ น้ำสวยมาก